สวัสดีครับผมแฟนคลับ FC ช่องปลาปิรันย่าชาแนลครับ หรือว่าช่างปลาพีทีเซอร์วิสครับ พี่น้องครับมื้อนี้ผมก็สิพามาเบิ่งรถยอดนิยมที่ราคาก็บ่แพงหลายครับบ่เกิน50,000 บาท เป็นรถครอบครัวเนาะครับเนาะ และสิ่งสำคัญที่สุดเลย ก็คือรถที่ประหยัดน้ำมันที่สุดในตอนนี้ครับ คือจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟิน115i ครับนี่ ฟิน 115i นี่ครับ สีฟ้าสีเขียวนะครับเนาะ แล้วก็อยู่ข้างในสีเทา เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง นี่ครับ รวมทั้งเบิดก็จะเป็น 6 คันนะครับ จอดอยู่นี่ ฟ้าสองเขียวสองเทาสอง ตัวนี้เป็น รถใหม่ครับ บ่แม่นรถใหม่เพิ่งมาลงนะครับ รถใหม่ที่เซลล์เพิ่นขายไปแล้วครับนี่ เซลล์เพิ่นขายให้ลูกค้าแล้ว รอแต่เช็ครถแล้วก็นำส่งบ้านลูกค้าครับ การันตีได้เลยครับว่านี่คือรถที่ประหยัดน้ำมันที่สุด แล้วก็เป็นยอดนิยมที่สุดในตอนนี้ครับ คือรถหกคันจอดอยู่นี่นะครับนี่นะ นี่ครับ รอเช็คระยะเช็คนะครับ รอเช็คแล้วก็ เพิ่นก็สิแนะนำส่งบ้านให้ลูกค้านะครับ เพราะว่ารถหกคันจอดอยู่นี่ลูกค้าซื้อเงินสดทั้งหกนะครับ หกคันทั้งสอง เงินสดทั้งหกเจ้าเลยครับนี่ สองคันนี่น่าจะเป็น สีเงาครับ สีเทา เทาแดง นี่ครับ ฟิน 115i นะครับ เดี๋ยวก็สิได้เช็คเติมน้ำมัน เช็คลมยาง เช็คความพร้อมทุกอย่างนะครับเฮ็ดให้มันสตาร์ทติดขี่ได้นะครับเนาะ แล้วก็นำส่งบ้านให้ลูกค้าเลยครับ มีแต่สีงามครับ มีสตาร์ทมือทุกคันนะครับ นี่ครับ งามบ่ครับ ตัวนี้เป็นรุ่นล้อแม็กติดเบรกสตาร์ทมือนะครับ เงินสดอยู่49,000 บาทครับนี่ ล้อแม็กนี่ครับ นี่ครับ อีกสีหนึ่งตัวนี้เป็นสีเขียวด้านๆนะครับ เขียวด้าน ล้อแม็กคือกันครับ ล้อแม็กสตาร์ทมือ ราคาเงินสดอยู่49,000 บาทนะครับ แต่ตัวนี้เป็นสีเงาครับ สีฟ้าอ่อนๆ สีเงา ติดเบรกคือกันครับ แต่ว่าเป็นล้อซี่ มีสตาร์ทมือคือกันนะครับนี่ นี่ครับ สวิตช์สตาร์ทมือก็มี รุ่นนี้อยู่ 47,000 บาทครับ ก็จะถือกว่ารุ่นล้อแม็กลงมา 2,000 เนาะครับเนาะ ก็ซ้ำถือกว่ากันล้อละพันละครับ แต่ว่าก็ได้แม็กแท้ ถ้าผู้ใดอยากได้ล้อแม็กแท้ก็เพิ่มอีก 2,000 ในราคาเงินสดเป็น 49,000 บาทนะครับ แต่ว่าหันผู้ใดว่าอยากได้ล้อซี่ เงินบ่พอก็47,000 บาทนะครับ ทุกอย่างคือกันครับ แตกต่างกันตลอดเลยครับเด้อ เนี่ยสองคันนี่47,000 บาทครับ 49,000 บาท แล้วก็สองคันนี่ก็49,000 บาทครับผม เอาครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจ อยากได้รถครอบครัวไปใส่เนาะครับเนาะ เป็นรถที่เป็นยอดนิยมเลยแหละครับ ตอนนี้ขายดีที่สุดเลย และที่สำคัญเนี่ยประหยัดน้ำมันสุดๆครับ ราคาก็บ่เกิน50,000 บาทครับนี่ เลือกเบิ่งเลือกหาได้ดีโชว์รูมยามาฮ่าใกล้บ้านท่านเลยเด้อครับเด้อ สำหรับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟิน 115i ครับ แต่ช่วงนี้เพิ่นมีโปรโมชั่นของแถมนะครับ ของแถมก็สิมีอยู่ 3 อย่างครับ ตะกร้าหน้าครับ แล้วก็กันลายเด้อครับเด้อ แล้วก็หมวกกันน็อกเต็มใบนะครับ แบบเปิดข้างครับ เนี่ยครับโปรโมชั่น ฟินทุกที่ฟรีทุกคันนะครับ 3 อย่างนี้ ลูกค้าสิได้รับไปเลยบ่ว่าสิเป็นเงินสดหรือเงินดาวน์ หมวกกันน็อกกันลายตะกร้านะครับเนาะ นี่ก็คือเป็นตัวอย่างนะครับเด้อ ตัวอย่างที่มันใส่ไว้ให้เบิ่ง นี่แหละครับก็สิเป็นจังซี่ละ ในเมื่อใส่อุปกรณ์แต่งหรือว่าของแถมเข้าไปแล้ว ก็สิงามครับ แต่ตัวที่เอามาแต่งให้เบิ่งนี่เป็นฟิน UBS นะครับ ตัวท็อปสุด นะครับ UBS สำหรับรุ่น UBS ตัวท็อปสุดนี่สิเป็นล้อแม็กสีทองครับ ตัวนี้ราคาเงินสดอยู่50,000 กับ500 บาทครับผม เนี่ยสีแดงครับ แดงด้านๆ ครับผู้ใดต้องการรถครอบครัวไปใส่เด้อครับเด้อราคาบ่แรงประหยัดน้ำมัน สนใจฟิน 115i กะไปเลือกเบิ่งอยู่โชว์รูมยามาฮ่าครับ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเด้อครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่หรือว่าแฟนคลับ FC ผู้ใดอยากเบิ่งรถรุ่นใดสีใดก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเด้อครับ เดี๋ยวผมก็สิพยายามหามาถ่ายให้เบิ่ง เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องปลาปิรันย่าให้แหน่เด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ